ค่ะ วันนี้จะมาเล่าผลิตภัณฑ์ของเอร่าตัวนี้ให้ฟังกันนะคะว่าผลตอบรับมันดียังไงกับเรา คือเราไม่แสบตาค่ะ ตาก็ไม่ฝ้า แล้วก็คือเราสู้แสงแดดได้นะคะ คือถามว่าทำไมดิฉันต้องมาบอกกับทุกคน คือดิฉันทานดิฉันดีขึ้น ดิฉันทานมาได้สองปี สองปีนี้ตกยี่สิบกว่ากล่อง ถามว่าดิฉันต้องบอดไหมดวงตาไม่บอดค่ะ แต่ถ้าแต่ก่อนที่ยังไม่เจอเอร่า ฉันรู้สึกท้อ เอ้ย เราจะบอดไหม เราจะมองเห็นไหม ใครจะเลี้ยงเรา ก็คือมีอยู่วันหนึ่งมีเพื่อนแนะนำให้ลองทานตัวนี้ดูก็คือเอร่าเนี่ยแหละค่ะ เราลองทานไปได้สองปี สองปีนี่ตกยี่สิบกว่ากล่อง แล้วรู้สึกว่าตัวเองกินแล้วดีขึ้น แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็แนะนำให้กับพ่อดองลองทาน พ่อดองเขาก็รู้สึกว่าเขามองไม่เห็น และทีนี้แล้วเขาลองทานได้สี่กล่อง เขารู้สึกดีขึ้น เขามองเห็น เขาบอกว่าแม่ดองไม่ต้องไปลอกตาแล้ว คือไม่ไปแล้ว ไม่ไปนอนให้เจ็บตัวแล้ว ดิฉันก็ดีใจที่เขาทานแล้วเขาดีขึ้น ดิฉันก็เลยบอกว่างั้นก็ทานไปเรื่อยๆนะคะ ผลิตภัณฑ์เอร่ามันดีอย่างนี้จริงๆ เราไม่ได้หลอกใครค่ะ คือมันดีจริงๆนะคะ เอร่าตัวนี้ค่ะ